สวัสดีครับ ผม Eternalphobias นะครับ ก็มาแสดงงาน Exhibition Group Exhibition นะครับ Error สี่ศูนย์สี่ ART NOT FOUND นะครับ Exhibition นี้มันเกี่ยวกับการที่ เอ่อในโลกของเรานะครับในมีความเป็นเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน เช่น การใช้กินหรือว่าในการใช้สื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ และทีนี้มันมีความผิดพลาดบางอย่างในการที่โลกโลกดิจิตอลหรือความที่เทคโนโลยีมันผิดพลาดนะครับ มันทำให้เกิดความ error ความ bug มันเกิด aesthetic บางอย่างที่บางคนอาจจะมองข้ามมานะครับ มันเลยมาเป็นที่ที่มาของงานนี้นะครับ ก็ผลงานชิ้นนี้ครับ ผมแนวคิดก็คือการ random การที่เราเข้าอินเทอร์เน็ตไปเจอสิ่งที่มัน random นะครับ เราก็จะพบได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นมีมเป็นอย่างนี้ เป็นอนิเมะเป็น visual เป็นอะไรอย่างนี้ครับ คือมันเป็นความ random ที่เราไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนเนื้อหาเรื่องราวเนี่ยมันอยู่มันขึ้นตรงอยู่กับประสบการณ์ของผู้ชมนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามีการหยิบยืมจาก เอ่อหยิบยืมโครงเรื่องจาก The Birth of Venus นะครับ แล้วก็เป็น composition ของเขานิดนึงนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะคล้ายๆกันตรงที่ว่า มันเป็นโลกของอะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นโลกของอินเทอร์เน็ตที่เราไม่สามารถจะเห็นมันได้จริงๆ เช่น เฮ้ยอันนี้มันเป็น เป็นเอ่อตัวในในแอป ทรี ดี หรือเปล่าครับมันอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้ทำไมหินมันเป็นอย่างนี้อะไรครับ มันมันคือความความ bug ความ error ครับ ซึ่งมันไม่สามารถ พบเห็นได้จากจริง ๆ ครับ แล้วก็ ส่วนพอโครงภาพก็ความที่มัน ไม่ไม่ต้องการจะเล่าเรื่องมากครับแต่ว่าทีนี้เราได้มีการหยิบตัวละครบางอย่างนะที่มันเติบโตมาในช่วงเวลาของเราครับ มันอาจจะไปสัมพันธ์กับคนอื่นที่มาดูงานนะครับ ซึ่งมันจะสนุกขึ้นเมื่อก็ต่อเมื่อว่าผู้ชมรู้จักอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นปฏิปต่อเรื่องราวเอง แล้วแต่ประสบการณ์ของผู้ชมนะครับ แล้วก็ผมขอฝาก ไอ จี ผลงานนะครับ Eternalphobias นะครับ แล้วก็อีเมลมนัชชัยเต็มใย at gmail dot com ครับ แล้วก็ฝากนิทรรศการ Error สี่ศูนย์สี่ ART NOT FOUND นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อ Natthawat Luechaphithak ครับชื่อนามปากกาคือ P O N N ครับพอสชื่อเล่นแค่ชื่อว่าพอสครับ ชื่อผลงานของผมชิ้นนี้คือ Digital Ephemera ครับคำว่า Ephemera มันเป็นเหมือนเศษซากหรือว่าจดหมายอะไรบางอย่างที่มันถูกทิ้งเอาไว้โดยแบบที่ไม่ได้สนใจอะไรครับ แล้วก็เอามาบวกกับความเป็นเป็นดิจิตอลด้วย มันเหมือนตัวผลงานชิ้นนี้ครับ สามารถติดตามผลผลงานของผมได้ใน Instagram นะครับ M R underscore F T O P หกเก้าครับ
สวัสดีครับผมรัชนนท์ทองคำนะครับก็ในนิทรรศการนี้ครับชื่อว่า Error สี่ศูนย์สี่ Not Found นะครับก็เป็นนิทรรศการของการมองหาความงามในโลกที่ยุคดิจิทัลกับเทคโนโลยีเข้ามามีผลในโลกปัจจุบันมากขึ้นนะครับก็โดยผลงานของผมก็จะพูดถึงเรื่องการเสพติดสิ่งเหล่านั้นที่มากเกินไปจนทำให้เราอยากที่จะรู้ข้อมูลข่าวสารตลอดเวลาครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าในอนาคต เมื่อเรากับเทคโนโลยีรวมเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะสามารถ มีผลกับเราได้ทางไหนบ้างทั้งทางรูปแบบของกายภาพหรือว่าทางในจิตใจครับโดยผลงานก็จะสะท้อนที่รูปแบบของเมื่อเทคโนโลยีมารวมเข้ากับตัวมนุษย์ครับฝากติดตามผลงานผ่าน ไอ จี นะครับ XOR ดอท เอฟ เอ็กซ์ นะครับใน ไอ จี ก็จะมีผลงานนี้อยู่ใน Instagram ครับฝากติดตามด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมแซคนะครับ หรือชื่อคือนาย Kittimet Laosena ครับ วันนี้เราอยู่ในธีม Error สี่ศูนย์สี่ Art Not Found ครับ เกี่ยวกับศิลปะที่ไม่สมบูรณ์แบบของโลกดิจิทัลครับ ซึ่งงานผมชื่อว่า Pixel Renaissance ครับ เป็นงานเกี่ยวกับโลกของดิจิทัลแล้วก็ศิลปะสมัยก่อนในอดีตครับ ผมใช้พิกเซลในการสื่อถึงการพัฒนาการเริ่มต้นครับ ยาวถึงไปถึงโลกดิจิทัลสมัยใหม่ แล้วก็การเสมือนจริงของโลกครับอีกผลงานหนึ่งของผมก็คือ Call of the Leviathan นะครับ เกี่ยวกับตำนานแล้วก็เกมครับ เป็นเกี่ยวกับมนุษย์ตัวเล็กๆที่ไปเผชิญหน้ากับพลังของธรรมชาติที่เกรี้ยวกราดครับ ซึ่งงานนี้ให้อยากให้สะท้อนเกี่ยวกับการเผชิญหน้าที่สิ่งที่ใหญ่กว่าเรา ติดตามได้ที่ TikTok ของผมนะครับ Z A G A A หนึ่งสามนะครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับล็อตครับ ชื่อผลงาน Pretty Boy แสน M ครับตัวผลงานนี้ได้แรงบันดาลใจจากความเป็น Metaverse ครับที่คนส่วนใหญ่กำลังหาความเป็นโลกเสมือนกำลังพยายามจะเข้าไปใช้ชีวิตในโลกเสมือนนะครับ ที่เหลือที่เรียกว่า Metaverse แต่ว่าในหลาย ๆ แพลตฟอร์มก็ยังห่างไกลจากความเป็น Metaverse ที่แท้จริงครับ จนแบบไปได้เจอเกมเกมหนึ่งครับมามาจาก จี ที เอ เป็น mod ครับ หรือว่าที่เรียกกันว่า ไฟว์ เอ็ม ในในนี้จะมีทั้งวิถีชีวิตมีความบันเทิงมีทุกอย่างครับ คือจะคล้ายๆ หรือว่าแบบเหมือนกับชีวิตจริงประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้เลือกล้อเลียน ไฟว์ เอ็ม กับ จี ที เอ San ครับ ตัวพระเอกเป็น ซี เจ ครับ แล้วก็ล้อเลียนกับบริบททางสังคม อันนี้เป็นแบบอ่าประมาณว่าแบบเรื่องเกี่ยวกับ อ่าการใช้อินเทอร์เน็ต การเสพโลกโซเชียลอะไรเงี้ยครับ ก็ติดติดตามได้ทาง ไอ จี lot underscore mss ครับ หรือ Facebook ก็ Lottaylor ครับ แล้วก็ ฝากนิทรรศการนะครับ Error สี่ศูนย์สี่ ครับ
สวัสดีครับ ชื่อฟุกนะครับเอ่อ Arnut Samakkee ครับ ผลงานชิ้นนี้ก็ชื่อว่า Space Memories World แล้วก็เกมนะครับ คือแรงบันดาลใจของคอนเซ็ปต์ชิ้นนี้ก็คือ เป็นคนที่ชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กครับ เล่นมาตลอดเป็นกิจวัตรประจำวันเลย และผลงานนี้ก็คือการเอาภาพ screenshot ของเกมที่เคยเล่นสมัยก่อนเอ่อตัวละครหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ มาประกอบสร้างรวมกันเป็นพื้นที่พื้นที่ของเกมในโลกดิจิตอลตามมุมมองของตัวผมเองนะครับ ถ้าอยากติดตามผลงานก็คือได้ทาง TikTok นะครับ ชื่อช่อง TikTok ว่าฟุกอยากจะเป็น Painter นะครับ แล้วก็ Facebook ชื่อ Arnut Samakkee ครับ
สวัสดีครับ ผมฟิวณัฐ Narong แซ่ตัน Error สี่ศูนย์สี่ เป็นพื้นที่รวบรวมผลงานเกี่ยวกับข้อผิดพลาดของโลกดิจิทัล ผลงานนี้ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากการตั้งคำถามจากวัตถุในระบบการศึกษาผ่านแอป ทรี ดี Scan เพื่อออกมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ ติดตามผลงานได้ที่ ไอ จี Narong ครับ N A R O N G ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม Ratcha นะครับ งานนี้ก็เป็นงานนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลกดิจิทัลนะครับ ที่แฝงด้วย ข้อผิดพลาด บั๊กหรือ อะไรต่างๆที่พวกผม มองเห็น ความสวยงามบางอย่างเลยพยายามสร้างสรรค์ออกมาครับโดยงานชิ้นนี้ก็เป็นชื่อว่า Indefinitely of the Unfeeling ครับ ผมแทน ตัวหุ่นยนต์เป็นเทคโนโลยีครับ เข้ามา ผสานกับภาพวาดคลาสสิกของศิลปินวิลเลียมวอเตอร์เฮาส์ครับเพื่อแสดงถึงความต่างกันของยุคสมัย แล้วก็แสดงถึงความแข็งกระด้างของ หุ่นยนต์ที่พยายามจะมีความรู้สึกแบบมนุษย์ครับ ส่วนนี้ก็เป็นภาพ Rhapsody of Feelinglessness ก็เป็น ภาพของหุ่นยนต์ ที่มีความแข็งกระด้างทางความรู้สึกเช่นกัน แต่ว่า พยายามจะสื่อสารบรรเลงเพลงออกมาเหมือนกับว่ามีอารมณ์ความรู้สึกสุนทรีครับ ช่องทางการติดต่อของผมก็เป็น ไอ จี Sweet Child My Art ครับ